สวัสดีค่ะ แอดหนิงช่องเล่าข่าวย้อนรอยคดีดังนะคะ คลิปนี้เป็นการที่นำคลิป ภาพของการที่ตำรวจไซเบอร์ ได้ออกมานั่งพูดเกี่ยวกับการที่แม่แตงโมส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็ค และได้อวดศักดาว่าตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก จะทำนั่นจะทำนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้ว ก็แปลกเหมือนกันนะคะ เว็บพนันออนไลน์เนี่ยเกลื่อนเลยค่ะ ไม่ทราบว่าท่านเนี่ย ลืมไปหรือเปล่าคะว่าท่านเนี่ย มี อาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่สามารถจะกดสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ได้ตลอดเวลา ก็อยากจะฝากให้ท่านเนี่ยนะคะ ย้อนมาดูคำสัมภาษณ์ของตัวเอง ที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ เก่งมาก เลิศมาก ตำรวจไทยมาก อยากฝากให้ท่านย้อนดูเงา เอ้ย ย้อนดูคำสัมภาษณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ ถ้าท่านเก่ง จริงๆ สุดยอดที่แบบ เครื่องไม้เครื่องมือท่านเป๊ะเวอร์ ช่วยปิดเว็บพนันออนไลน์ ที่เที่ยวมาคอมเมนต์ใต้คลิปคนนั้นคนนี้ หน่อยได้ไหมคะ เห็นเที่ยวโฆษณากันให้เกลื่อนประเทศไทยอยู่เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าตำรวจไซเบอร์ทำอะไรอยู่คะ หรือว่า ร่วมเป็นหุ้นอยู่กับเขาหรือไม่ จริงๆควรจะ ทำให้สมราคาคุยนิดนึงนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเก่งจริงเนี่ย คงเอาบังแจ็คไปดำเนินคดีได้แล้วมั้ง อีกอย่างหนึ่งด้อยค่าอะไรเขาไว้ วันนี้ค่ะ โทรศัพท์ ภาคประชาชนโดยคุณหมอธวัชชัยเนี่ย เสียค่าเครื่องบินไปเอง ไปรับมาเอง นะคะ ทีมงานบ้านพระอาทิตย์โดยอาจารย์ปานเทพ พี่อัจฉริยะ คุณเอกราช ทีมงานโคนันเมืองไทย หรือชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ คนเหล่านี้ยังทำงานไม่หยุดเลย และพวกท่านทำอะไรคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ยังไงก็ไปดูหนังหน้า เอ้ยไม่ใช่ ไปดูหน้าดูตาตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนิดนึงนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงวันนี้ คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ เกียรติตำรวจของไทย เกียรติวินัยอยู่ไหนล่ะ อืม เนาะ ส่งกำลังใจให้แอดหนิงโดยการคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมกันค่ะ วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต เราเป็นประชาชนที่เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใครก็ตามแต่ที่มันรับอาสามารับใช้ประชาชนมันคือขี้ข้าเราค่ะ ไม่งั้นจะกินเงินเดือนเราหรอคะ จริงไหมคะ เนาะ วันนี้ภาคประชาชนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน จนได้เครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นกลับมา ไม่คิดจะอยากกู้ศักดิ์ศรีตัวเองหน่อยหรอคะ ไปฟังไปรับชมรับฟังกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมกันใต้คลิปนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้กับทีมงานบ้านพระอาทิตย์โคนันเมืองไทย ชมรมช่วยเหลืออัจฉริยะ เอ้ย ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ ฝากช่องแอดไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นะไปถามพี่น้องประชาชนอย่าไปเชื่ออะไรมาก นะครับมันไม่ใช่ละคร มันเป็นชีวิตจริงมันเป็นคดี มันต้องผ่าน officer เท่านั้น นะครับ ต้องผ่านมือของผู้ปฏิบัติการที่กฎหมายรับรอง ไม่ใช่อยู่ดีๆบางแจ็คมารับรองว่าไอเนี่ยคือใช่ ใครจะเซ็นครับไม่มีใครเซ็นให้หรอกครับถึงส่งมาผมก็ไม่เซ็นคุณอย่ามาดูถูกตำรวจไทยนะไอ้ที่คุณบอกว่าคุณอ้างว่า มีตำรวจไปบอกว่าอยู่บอสตันเนี่ย ถ้าคุณเห็นผมอยากผมบอกว่าผมอยากให้คุณเดินทางมาประเทศไทยแล้วเห็นเอกสารในมือผมคุณจะรู้ว่าตำรวจไทยไม่ธรรมดา นะครับถิ่นที่อยู่คุณเนี่ยผมได้หมดที่คุณโพสต์ผมได้หมดเครื่องที่คุณโพสต์ผมได้หมด เครือข่ายที่คุณโพสต์ผมมีหมด วันเวลาที่คุณโพสต์ผมก็มีกรุณาเคารพสิทธิ์ด้วย นะครับอย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อ นะฮะอย่าอย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อ ประเภทแบบว่าเอาดีเอาดังเนี่ย นะฮะทำว่าตำรวจไทยเนี่ยแหมไม่เก่ง ผมบอกเก่งจริงมาเมืองไทยเลยครับ ผมรออยู่ แต่ส่วน login เนี่ยผมบอกไว้คร่าวๆก่อน login ก่อน ก่อนที่ ก่อนที่จะ ไปอยู่อเมริกา คำว่า login เข้าใจใช่ไหมครับคือไม่จำเป็นต้องมีเครื่องก็ login ได้ login เฟซบุ๊กมีเครื่องอยู่อเมริกานะครับ login ได้ที่อเมริกาแสดงว่าคนที่ login ได้ต้องมีอะไรครับ
Password
ถูกต้องครับ จบไหมครับ ชัดเจนนะฮะ
ก็คือบังแจ็คได้ password ไป
ถูกต้องครับ ได้ทั้งเครื่องได้ทั้ง password ต่อมาทีแรกได้แค่เครื่องได้แค่ได้แค่ password ต่อมาได้เครื่องด้วย มันเลยไปกันใหญ่
คดีกับบังแจ๊คผู้โพสต์เนี่ยจะดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็พรุ่งนี้ก็สอบมีพยานอีกหนึ่งปากที่เราจะสอบ สอบพยาน ปากนี้เสร็จเนี่ยก็น่าจะออกหมายจับได้
เปิดเผยได้ไหมคะว่าเป็นพยานเกี่ยวกับเอ่ออะไร
เกี่ยวกับการมาเผยแพร่ภาพลามกครับ ครับที่เรารู้อยู่แล้วที่เขาบอกว่าเขาส่งให้ส่วนตัว ผมก็เลยบอกว่าบางแจ๊กต้องไปอ่านกฎหมายนะครับการส่งต่อ นะครับ การส่งต่อ นะสื่อลามกอนาจารมีความผิดครับเผยแพร่เขาถือว่าเป็นการเผยแพร่ ให้ไปคนเดียวก็เผยแพร่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยคนครับเราไม่รู้ว่าคุณแม่เขามีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วบางแจ๊กเนี่ยไปทำเกินหรือไม่อันนี้ผมพูดไม่ได้ไม่ได้ออกตัวให้คุณแม่นะ ถ้าถ้ามันทำเกินก็แสดงว่าจัดการงานนอกสั่งนะครับแต่ถ้าทำตามคำสั่งอันนี้อาจจะเข้าข่ายได้อันนี้พูดพูดในเป็นกลางๆไว้ก่อนครับ
หมายถึงว่าเราจะต้องดูเจตนาของคุณแม่ก่อน
ถูกต้องครับ
ถ้าหากคุณแม่ไม่มาอย่างไม่มาให้ปากคำมันจะกระทบต่อภาพรวมรูปคดีเราไหมคะ
ไม่ไม่ไม่กระทบครับ ไม่กระทบอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการให้มาเพื่อให้สิ้นกระแสความนะครับเนื่องจากการที่คุณแม่เป็นเจ้าของเอ่อโทรศัพท์ด้วยณวันนี้เนี่ยคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกนะครับและคุณแม่บอกเองว่าโทรศัพท์จะอยู่กับแม่ตลอดนะครับคุณแม่เก็บไว้อย่างดีใส่ห่อโอ้เอาออกมาดู สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณแม่จะต้องตอบสังคมให้ได้ด้วยนะครับว่าทำไม ไปไปมาๆเนี่ยไปอยู่กับบางแจ๊กได้
อย่างนี้จะเข้าข่ายเจตนาปกปิดข้อมูลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อมันยังไม่เป็นคดีนี่ครับมันเป็นสิทธิ์ของเขา ก็ ถ้าเป็นภาษาเราก็โกหก ถูกต้องไหมฮะพูดกันตรงๆเลยแหละผมไม่ได้ว่าคุณแม่โกหกนะคือโกหกไว้หรือว่าเขามีความจำเป็นในการโกหกไหม เขาจำเป็นต้องโกหกเพราะว่าเขาต้องการให้ บางแจ๊กไปกู้อย่างนี้เราต้องผมต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเราต้องฟัง คำให้การนะครับของคุณแม่ก่อนนะครับ
เวลา เราไม่แน่ใจในข้อมูลอะไรตามเราก็ย้อนกลับไปใน จี พี เอส เรือเพราะ จี พี เอส เรือเนี่ยมัน ข้อมูลมันตรง แบบเป็นเมตรเลยอะ ทุกอย่างแล้วมันก็ เออไม่มีเขาไม่ได้คิดที่จะแก้ไขตั้งแต่แรกมันลำบากมันอยู่ในกล่องมันต้องดูดออกมา แล้วการที่ไปแก้เนี่ย มันเป็นข้ออย่างข้อข้อมูลที่เป็นพวกความเร็วไปพวกระยะทางเป็นประเภทนั้นอ่ะคือถ้าไปแก้ตรงใดตรงหนึ่งมันจะเปลี่ยนหมดเลย มีคนที่ไปแก้เวนาทีมามันเลยโป๊ะไปหมดเลย พอเราได้จากข้อมูลเรือแล้วคราวนี้เรามาเทียบอย่างอื่นพอเรามีรูปภาพใช่ไหมรูปภาพที่เป็น digital forensic อย่างหนึ่งเราก็ไปเทียบกับ จี พี เอส เรือ ไอ้ที่ว่าแตงโมทิปแก้เวลาทิป เพราะว่าเรามี จี พี เอส เรือเราก็นั่นอยู่ พอเสร็จแล้วพอเอามาโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องมาดู จากในโทรศัพท์นั้นนั่นกัน คือถ้าจะไปหาว่าคลิปกรีดขาคลิปตีเนี่ยเขาคงไม่ทำอยู่แล้วแต่เราดูอย่างอื่นเช่นไม่มีแตงโมอยู่ในโทรศัพท์เลย หลังจาก สองทุ่มเสร็จไปแล้ว ไม่มีเลย
สงสัยไหมคะพอเราไม่เห็นมีแตงโมอยู่ในเครื่องเลยสงสัยไหมคะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่การฆาตกรรมได้
ตำรวจสงสัยไหมล่ะคนบนเรือสงสัยไหมล่ะเราก็ต้องให้คนบนเรือตอบเอาทำไมอ่ะแล้วทำไมโทรศัพท์คนอื่นไม่มีอ่ะ เออเรือลำแค่นั้นอ่ะถ่ายรูปคือผมคิดว่าต้องให้เขาตอบแล้วนะ คนบนเรือต้องตอบให้ได้ ว่าทำไม ไม่มีรูปแตงโมอยู่เลยถ้าอย่างเงี้ยประชาชนจะสงสัยว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีนั่นอ่ะถ้าแตงโมไม่อยู่บนเรือ แล้วแตงโมไม่ตกเรือ แล้วมันจะอุบัติเหตุได้ไงอ่ะ ก็หามาซิเอารูปมาโชว์หน่อย รูปรูปรูปแตงโมไม่มีโทรศัพท์ไอในในโทรศัพท์แตงโมไม่มีรูปแตงโมเลยหลังจาก ยี่สิบจุดสามหก ไม่มีเลย
คุณหมอคะเห็นบอกว่าปลอดภัยเหมือนแบบว่ามีกระบวนการอะไรมาปั่นทำให้เหมือนจะยกเลิกความจริงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
อ๋อมันก็มีมันก็มีหลายอย่างอ่ะมันก็มีประเภทแบบว่า ไปบอกว่า หลายคนนะ แม้ พูดไปจะดีไหมเนี่ย ผมอย่าถามดิผมประเภทความเก็บความลับไม่อยู่
นิดนึงได้ไหมคะนิดนึง
เอาที่ผมโดนหรือเอาฝ่ายบังแจ็คโดน
เอาเอาหมอโดนก่อนก็ได้ค่ะ
หมอผมโดนก็มีประเภทแบบว่าจะได้ของแท้หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย จะจะไปได้ <laughs> จะได้ของเซินเจิ้นไหมอะไรประมาณเนี้ย ก๊อปหรือว่าอะไรแบบแบบเนี้ย เออ อะไรเงี้ยแล้วจะจะมี
ไม่ได้ถูกคุกคามหรือว่าถูก คิดกลัวเพื่อที่จะห้ามห้ามให้ไปรับมือถือนี่ไม่มี
มาไม่มี
การเสนออะไรมาบ้างไหมคะว่าแบบ
ทั้งทั้งฝ่ายทั้งฝ่าย ก็มีอันอันที่ผมพูดมันมีหลายคนเนาะ มันมันมันไม่ใช่แค่คนเดียวบางคนก็บอกว่าไปเนี่ยนะไม่ได้นะผมไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมก็เป็นจำเลยนะ เหมือนกับว่าอ่าอย่างบางแจ๊กอะเขามี ปัญหามีอะไรเมื่อก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเกิดสมมติไปเกิดมีอะไรหลุดขึ้นมาเหมือนว่าผมสมรู้ร่วมคิดนะอะไรอย่างเงี้ยก็มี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 พูดลักษณะนี้ก็มีแล้วพูดลักษณะว่าจะได้ของ จริงหรือเปล่าแล้วก็พูดเรื่องความปลอดภัยอะไรก็มีไอ้ความปลอดภัยบางคนก็เตือนดีอะหวังดีมากอย่ากินน้ำนะ อย่าไปกินอะไรนะแม้กระทั่งล่าสุดจะขึ้นเครื่องบินก็ยังมีคนบอกว่าให้เปลี่ยนที่นั่งมันจะไปเปลี่ยนยังไงอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่อย ส่วนฝ่ายบางแจ็คเนี่ย ก็มีคนแปลกๆหลายคนจากเดิมซึ่ง ไม่มีการมีติดต่อ ก็มีแบบว่ามีป้าอยากคุยด้วยอ่าป้า เสนอให้เงินแล้วก็มี โอ้นี้อันนี้พูดไม่ได้เลยพูดไปเดี๋ยวเขารู้เลย มีทั้งฝ่าย คนรู้รู้จักคนบนเรืออะไรเงี้ยอืมเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนอะไรนะ
แต่ แต่ทางคุณหมอไม่มีเนาะ
ฮะ
ไม่มีใช่ไหมคะที่ใครมีใครมาเสนอเงินอะไร
มี มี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 
มีเหรอ
มีเสนอให้ผมนั่ง business class แต่ผมไม่เอาผมผมไป economy
หมายความว่าจะมาอำนวยความสะดวกให้กับคุณหมอในการบิน
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ในแง่ดีในแง่ดีในแง่ดี แต่ผมไม่เป็นไรหรอกผมนั่งได้ไม่เมื่อยเพราะผมมีแรงดลบันดาลใจ ผมคิดว่าขนาดผมเนี่ยนั่ง economy นะสามวันผมยังรู้สึกทรมานเลยแล้วคนที่เสียอิสรภาพเสียจะต้องไป คุมขังเนี่ย คนที่เคยนั่ง business มาตลอดลองไปนั่ง economy ดูสิเนี่ยที่ไปต่างประเทศเนี่ยขากลับแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าเกิดคุณ ถูกขังขึ้นมาเนี่ยมันอิสรภาพมันจะทรมานขนาดไหนนะอืม
คุณหมอคะขอย้อนไปที่หลักฐานในมือถือที่คุณหมอบอกว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคดีในเรื่องของเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบตรงนี้คุณหมอพอจะอธิบายหรือขยายได้ไหมว่ามันเป็นข้อมูลประมาณไหนบอกใบ้นิดนึงได้ไหมอะหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนไหนที่คุณหมอเองไม่รู้หรือเปล่า
ไหนพูดไปเอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นผมนะ ผมเห็นแบบเนี้ยผมโวยละผมไม่ยอมถ้าผมอยู่เฉยมันหนึ่งห้าเจ็ดป่ะ อ่าอย่างตอนเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาน่าจะรู้แล้ว ไม่ไม่ต้องรอให้ เออนั่นไปหาหรอกเขาต้องมาหาเลยแต่เขาถ้าเขาคือถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะเขาเข้าหาเลยเขาไม่ต้องรอให้ไปถามหรอก นะ เขาเข้าใจความหมายผมไหมอย่างอย่างเจ้าหน้าที่เขาดูเขาไม่รู้หรอเขาเขาดูโทรศัพท์เขาดูสี่ห้าเครื่องเเขาดูกันเนี่ยหกเครื่องเอ๊ะทำไมเบอร์มัน ทำไมมัน ไม่มีรูปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วทำไมมีรูปลบลบลบกัน อืมแล้วบางคนนะ ให้ให้ตรวจโทรศัพท์เบอร์เดียวแต่มีสองเบอร์ อะไรแบบเนี้ยจริงๆอ่ะเช็คง่ายเช็คมีกี่เบอร์เอาบัตร ประชาชนไป เลขบัตรไปไปให้ ทาง ทางหน่วยงานอ่ะทางอ่าทุกอย่างอ่ะเขาเช็คได้อยู่แล้วว่ามีกี่เบอร์แต่ถ้าเกิดคุณเช็คแค่ เอ่อจำเลยให้อย่างเงี้ยมันก็มันก็ง่ายไปนิดนึงนะอันนี้ยังไม่นับใช้เบอร์คนอื่นมาอีกด้วยนะ เออ ตอนนี้เท่าที่รู้มานะ หลังจากสองทุ่มกว่าแล้วไม่มีแตงโมอยู่ในมือถือของใครสักเครื่องเลย
มันแสดงว่าหลักฐาน ทำลายทิ้งไป ถูกไหม เราคาดว่าหลักฐานถูกทำลายทิ้งไป
ไม่ได้ทำลายมันถ่ายไม่ติดอ่ะก็ไม่อยู่บนเรือมันก็ถ่ายไม่ติดอ่ะ แล้วเขาก็อ้างว่า ลบรูปเพราะว่า อะไร
รูปไม่สวย
ดูเออรูปไม่สวยบ้างแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเห็นคนบนเรือกินไวน์กลัวจะโดนบ้างอะไรประมาณเนี้ย แต่ใน คำฟ้องมันมีนะมันมีเรื่องการลบทำลายหลักฐานมีมีอยู่ คำฟ้องของคดีสองคนนั้นน่ะมีอยู่ มีอื่นอีกไอ้ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องมือถือเนี่ย จะบอกว่าการมือถือเนี่ยมันสามารถตรวจได้ต่างกับ ของระบบผู้ให้บริการ นะของระบบผู้ให้บริการก็คือไงคือคือ เอส พี provider นะจะเป็น เอ ไอ เอส จะเป็น ดี แท็ก จะเป็น True อะไรพวกเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยเนี่ย เขาสามารถเช็คได้แต่ว่ามันส่วนมากมันจะอยู่ได้แค่สามเดือน เช็ค Cell Site Location Information คือ เอ่อมือถืออยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ call log in ซึ่งภายในสามเดือนเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเก็บให้หมดของทุกคนเพราะถ้าเกิดคุณไม่เก็บคุณขอแค่เบอร์โทรเข้าโทรออก แล้วมันเกินสามเดือนไปก็ก็ตายอันนี้ก็ถือว่าต้องต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะ ถ้าพูดถ้าถ้าถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่ทำไมคุณไม่ขอที่รู้เพราะอะไรไหมเพราะว่าตอน ตอนไปเป็น เอ่ออันนั้นโจทก์ร่วม พยานโจทก์ร่วมเคย เคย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 ขอไปอันนี้ผมพูดถึง ผู้ให้บริการนะส่วนตัวโทรศัพท์ นะแล้วก็ตัว iCloud มันก็หลักการทำงานมันก็ต่างกัน อย่างของที่ไปกู้มาได้เนี่ยเพราะว่าเขาลบ ในมือถือ แต่ ใน iCloud เนี่ย เออเขาไปไปกู้ใน iCloud ได้มันเลยกลับมาแต่ถ้าเกิดเอามือถือไปเข้าเครื่อง Cellebrite เนี่ย มันจะบอกได้ดีกว่า iCloud เพราะว่า รูปบางรูปเนี่ยถ่ายยังไม่ได้ขึ้น iCloud แล้วไปลบ อย่างนี้ก็ไม่รู้แต่ถ้าไปดู Cellebrite เนี่ยรู้แล้วบางทีดูเวลาเวลาเปิดเวลาปิดเครื่องแล้วบางทีแล้วดูได้เรื่อง biometric ด้วยว่าเขาเปิดเขาใช้ยังไงเขาใช้นิ้วหรือเขาใช้ยังไงมันมีรายละเอียดรายรายละเอียดเยอะมากคือสรุปนะผมสรุปนะ รีบๆสารภาพเถอะให้มันจบจบ
เออนี่หมายถึง
ใครทั้งทุกคนน่ะใครใครก็ตามเนี่ยมาหา ดี เอส ไอ เขาซะจะเป็นห้าคนหรือจะเป็น เป็นข้าราชการอะไรเรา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 เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่แต่ถ้ายังจะไอ้นั่นต่อไปเราก็มีวิธีอย่างอื่น แล้วนอกจาก คดีนี้แล้วเราตอนนี้มันก็ยังมีอ่ากฐินอีกอีกหลายหลายหลายองค์คือ เท่าเท่าที่ผมรู้มานะว่ามี จำเลยบางคนเขา ไปบ่นกับเพื่อน นะว่าเขากลัว ที่ผมพูดที่พูดจริงนะผม
จำเลยบางคน หมายถึงคนบนเรือถูกไหมคะ
ใช่ไปบอกกับเพื่อนว่าเนี่ยเขากลัวเขากลัวอิทธิพลกลัวตายอะไรประมาณนี้แล้วพ่อแม่เขาก็กลัวด้วยจริงๆเขาร่ำรวยมากมายเขาจะไป เขาจะไปกลัวทำไมอะไรเงี้ย นะก็แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้า ก็กลัวว่าเดี๋ยวสารภาพไปแล้วยังไงคดีมันก็ มันมันให้การในศาลอะไรประมาณเนี้ยอืม
คิดว่าหลักฐานอย่างอื่นหลักฐานอื่นที่ทำให้ทางคุณหมอและทางหน่วยงานกับอาจารย์ดูมั่นใจขึ้นไหมคะในการดำเนินคดี
แต่มันไม่มันอย่างนี้ ผมไม่ได้มาเรื่องโทรศัพท์มือถือ
อืม
ผมมีหลักฐานอื่นมากกว่านี้ นะที่ไม่จำเป็นต้องถึงวันนี้ถึงไม่มีโทรศัพท์มือถือแตงโม
อืม
ผมว่าสามารถที่จะเอาผิดคนบนเรือได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วเอาผิดเจ้าที่รัฐได้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นมือถือของแตงโมเป็นแค่ประกอบส่วนหนึ่งแค่นั้นเองแต่เรามีหลักฐานอื่นจำนวนมาก
อืม อืม
ที่เจ้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยชุดนี้นะครับ ได้รวบรวมหลักฐานมาจำนวนมากนะแล้วก็สามารถยืนยันได้แล้วว่า กลุ่มคนร้ายเนี่ยมีมีมีเป็นร้อยคน ต้องบอกว่าเป็นร่วมคนร่วมกระบวนการนี้เป็นร้อยคน
อืม อืม
ทั้งหมดเลยเจ้าหน้าที่ทั้งนักการเมืองทั้งคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นร้อยคน
อืม
นะในกระบวนการนี้ ถ้าจับก็ต้องจับเป็นร้อย ในการล้มคดีครั้งนี้ อ่าผมบอกแค่นั้นเลย
เราก็อยากให้ทุกคนแบบทั้งร้อยคนเลย
ก็ ก็ถึงใครเอาหมดไงอย่างที่ผมบอกไงไม่ว่าจะถึงนักการเมืองถึงอดีตผบตรถึงใครเอาหมดอ่ะ เราไม่สนใจว่าเขาจะเป็นใคร
อืม
เรายืนยันวันนี้ว่า ถึงเวลากวาดก็กวาดเกลี้ยงนะครับเพราะเป็นคดีอัปยศของประเทศไทย แล้วเราก็คงไม่ยอมไม่ใช่ว่าวันนี้เราได้มือถือแตงโมมาแล้วมันจะมีประโยชน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ จริงๆวันนี้มือถือแตงโมมันก็เพียงแค่องค์ประกอบประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เองแต่จริงๆอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นหลักฐานอื่นที่เราเรามีอยู่แล้วที่เราทำมาอยู่แล้ว นะครับเราแค่พิสูจน์ให้ได้ว่า แตงโมไม่ได้อยู่บนเรือหลัง เอาว่าก่อนก่อน อ่ายี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์น่ะ ก็ จบแล้ว แค่นั้นเองก็แสดงว่าที่ตำรวจบอกว่าตกเรือเนี่ยและโดนใบพัดเรือเนี่ย มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงไง มันก็จบแล้วไงแค่ว่าพิสูจน์ให้ได้ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มก็คือก่อนที่ตำรวจจะแถลงข่าวว่าแตงโมตกท้ายเรือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องโกหกก็
อืม อืม
จบแล้วแค่นั้นเองนี่คือหลักฐานที่เราต้องการแค่นั้นเอง
อืม อืม